เผยเรนเดอร์ Galaxy S25 และ Galaxy S25+ มีโมดูลกล้องแบบ 2 เลเยอร์ ก่อนหน้านี้เราได้เห็นเรนเดอร์ของ Galaxy S25 Ultra ไปแล้วนะครับ คราวนี้ก็ต้องมารอดูเรนเดอร์ของ Galaxy S25 และ S25 Plus ที่มีมุมมองของโมดูลกล้องกันบ้างแล้วครับ โดยจอมแม่นอย่าง iUniverse ได้โพสต์บน 微博 ถึงโมดูลที่ต่างออกไปจากเดิมเล็กน้อยครับ โดยจอมแม่นเผยว่านี่เป็นการออกแบบแบบ 2 ชั้น ที่คาดว่าวงแหวนกล้องแต่ละวง น่าจะเป็นชิ้นเดียวที่ขึ้นรูปด้วยเครื่องจักรแบบนี้ และดูเหมือนว่าวงแหวนกล้องไม่ได้ถูกดัน หรือขันเข้าไปจนสุดซึ่งช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา OEM อื่นๆต่างก็ขยายขนาด และหนามากขึ้น ขณะที่กล้องของซัมซุงกลับมีการปรับให้ดีขึ้น และนี่ดูเหมือนจะเป็นแนวคิดนอกกรอบของซัมซุงที่ไม่ได้เดินตามรอยคู่แข่งหลายๆราย โดยที่ตัวกล้องแบบ2 เลเยอร์คาดว่าจะใช้บน Galaxy S25 และ 25 Plus เท่านั้น ไม่ใช้ S25 Ultra นะครับ คาดว่า Galaxy S25 Series จะเปิดตัวในช่วงต้นปีหน้าครับ